เราลองมา ทดลองกันดูสักตั้งหนึ่งว่าถ้ามาศึกษาพุทธพจน์นะครับในแบบ ที่เอาคำต่อคำบรรทัดต่อบรรทัดจริงๆแล้วจะได้ผลยังไงนะ จะให้คนร่วมสมัยกับพวกเราเนี่ยได้หันกลับไปรู้จักกับพระพุทธเจ้าองค์จริงนะ ได้ไหมนะครับแล้วถ้าหากว่า ใจของเรามันตั้งอยู่อย่างนี้นะ แล้วมาสวด สวดมนต์ ระลึกถึงคุณวิเศษของพระพุทธเจ้าไปด้วยกัน อารมณ์หรือว่าจิตที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาในขณะสวดมนต์เนี่ย นะมันจะ มีปิติ มีศรัทธา อันประกอบด้วยปัญญาแบบพุทธนะแล้วก็คุณจะรู้สึกว่าสวดมนต์เสร็จแต่ละครั้งใจมีความอ่อนมีความควรมีความว่างมีความเบา ในแบบหนึ่ง นะที่ก่อให้เกิดกำลังแล้วก็รู้สึกได้ว่าเราสามารถทำสมาธิตามที่พระพุทธเจ้าสอนได้อ่านะอันนี้ที่พูดมาก็เพื่อให้เห็นความสำคัญนะครับว่าทำไมทุกครั้งเราต้องมาสวดมนต์กันตามธรรมเนียมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกาธานิโย อนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสาติ เราสวดมนต์เสร็จสิ่งที่ควรสำรวจหรือว่าสังเกต จากตัวเราเองก็คือนะ ความ มีจิต ที่มันเปิด มีจิตที่มันมีความพร้อม จะรู้ตามจริง มีความเบาพอที่จะสลัดไอ้ความคิดหนักๆออกจากจิตหรือเปล่า ถ้าหากว่าจิตของเรามีความอ่อนความควร นะเรากับว่าได้อัญเชิญพุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณ มาประดิษฐานอยู่ในจิตของเราจิตของเรากลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะเองเนี่ย ตรงนั้นแปลว่าเราสวดมนต์มาถูกทางสวดมนต์มาอย่างมีสมาธิ สวดมนต์มาแบบถวายแก้วเสียงเป็นพุทธบูชาไม่ใช่ สวดมนต์เพื่อขอพรไม่ใช่สวดมนต์เพื่อหวังผลอะไรอย่างอื่นใดนอกเหนือจาก ความเบาใจ แล้วก็ความเป็นบุญ ที่พร้อมจะต่อบุญ สูงขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นนะ ความเป็นบุญทางพุทธศาสนาเนี่ย เอาง่ายๆก็คือว่า มีจิตที่พร้อมจะสละออก ยิ่ง จิตนะมีความพร้อมจะสละออกมีความคายมีความพร้อมจะคืน มากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งมีบุญมากขึ้นเท่านั้น เริ่มต้นจากที่ นะอย่างที่เรารู้ๆว่าบุญขั้นขั้นต่ำก็คือการให้ทาน การให้ทานแบบให้เปล่า การให้ทานแบบไม่หวังผลอะไรตอบแทนเป็นกำไรแบบโลกโลก การให้ทานในแบบที่สละความพยาบาทได้ เนี่ยมันเป็นการคายมันเป็นการคืนมันเป็นการเอาออกทั้งนั้นเลย หรือแม้แต่การถือศีลพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเป็นยอดของทานเป็นมหาทาน เป็นการที่ เรา สละความเห็นแก่ตัวนะเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับสัตว์ไม่เลือกหน้า ไม่มีประมาณ นี่แหละเรียกว่าเป็นการให้เป็นมหาทาน นะหรือว่าแม้กระทั่ง เราจะให้ธรรมะเป็นทาน เวลาเห็นใครที่ไม่เข้าใจ เกี่ยวกับธรรมะไม่เข้าใจหนทางแห่งความสว่างเราไปให้ธรรมะเขานี่ก็เรียกว่าเป็นการให้ธรรมทาน อันชื่อว่าเป็นทานที่ชนะทานทั้งปวง นะเป็นทานที่อยู่เหนือทานทั้งปวง เนี่ยมันเป็นไปด้วยการสละออกนะไม่ว่าจะในระดับของทานหรือในระดับของศีลมันเป็นการฝึกมาเบื้องต้นอยู่แล้วแล้วถ้าหากว่าเราเข้าใจหลักการภาวนาจริงๆมันไม่ใช่ ภาวนาเพื่อมุ่งจะเอาหน้าตาเอาชื่อเสียงหรือแม้กระทั่งเอามรรคเอาผลแต่เป็นการภาวนานะเพื่อที่จะ เอาความรู้สึกในตัวตนออกไป เอาความรู้สึกว่านี่เป็นเรา นะทิ้งไป นะเนี่ยตรงนั้นแหละที่เป็นการคายเป็นการคืนอย่างแท้จริง ที่ทำมาแบบพุทธทั้งหมดเนี่ย ถ้าหากว่า อะไรอะไรมันถูกสลัดทิ้งออกไปจากใจได้มากขึ้นเท่าไหร่ เหลือแต่ใจที่เบาเหลือแต่ใจที่เป็นอิสระได้นั่นแหละจุดเริ่มต้นของสมาธิแบบพุทธจุดเริ่มต้นของปัญญา แบบพุทธจุดเริ่มต้นของสัมมาทิฏฐิหรือความเข้าใจที่ถูกต้องแบบพุทธ ใจตอนนี้ของคุณมีความเบามีความวางมีความว่างมีความพร้อมสละออกนั่นแหละคือ เริ่มมีความพร้อมรู้แบบพุทธ ความพร้อมรู้แบบพุทธนะถ้าหากว่าตั้งอยู่ได้ด้วยการหล่อเลี้ยงของ วิตกกะ รู้ลมหายใจ ได้เรื่อยๆคุณจะพบว่าลมหายใจนี้ นำไปสู่ การเห็นแบบแยก แยกรูปแยกนาม นะ